มาค่ะมาเรากินกันได้ อาจารย์สวัสดีค่ะ พี่ดาวสวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีค่ะพร้อมแล้วสวัสดีครับโค้ชสวัสดีครับไป เดินแล้วเข้า ห้า สามแล้วสี่ ห้า หก อาจารย์นิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าสวัสดีครับห้าหกเจ็ดแปดเอาบ้านสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเล่หนึ่งข้างหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดด้านหน้าว่าให้เต้น สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเล่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงค่ะค่อยๆกดไหล่ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาล่ะเออ เออวันนี้ดูให้นิวมันคนดีอะถ้าใส่ชุดดำมันจะดีอะ เร็วเฮ้ยสองห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดซ้ายแขน สองห้าสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมาค่ะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาไปสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลงนะ สี่ห้าหกเจ็ดขึ้นสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดย่อลง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาขึ้นสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดด้านหน้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาบ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาใหม่ อึดอัดมากอาจารย์เพื่อน เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวให้นะไอ้ดาวแกถอดเสื้อแกมาให้กูใส่เลย แปดอ่ะ ปกติเสื้อจะอยู่ในรถหลายตัวนะห้าหกเจ็ดแปดเอาใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าตะไคร้ไปแล้ว